สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมค่ะ กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ น้องแพท ณปภาตันตระกูลค่ะ
สวัสดีน้องแพทค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณแม่สายสตรอง
ดีใจ ได้มาอยู่กับคุณแม่ทั้งสี่
โอ้
อย่างที่น้องปิ่นบอกว่าเป็นคุณแม่สายสตรอง แล้วที่สำคัญเลี้ยงลูกเองที่ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยค่ะพี่หนุ่มค่ะไม่มีเลย
ไม่มีพยาบาลไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีผู้ช่วย
ก็มีช่วยกันก็คือสามีแล้วก็แม่สามี
อืม
พี่ชายสามีพี่สะใภ้แค่นี้แต่คือเขาไม่ได้มาประจำ
อ๋อ อ๋อ
เหมือนเวลาเขามาเยี่ยมเราเขาก็มาช่วยเราทีนึงหรือถ้าสมมติว่าแพทแบบไม่ไหวจริงๆอย่างเช่นต้องออกมาทำงานแล้วสามีไม่สามารถอยู่กับลูกได้สองคน
อืม ค่ะ อืม
เขาก็จะโทรไปหาพี่ชายเขาเองค่ะพี่อยู่ไหน
พี่สะใภ้อยู่ไหนเออ
ใช่ ภรรยาผมไม่อยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
<laughs> ขอตัวช่วยหน่อย
ขอตัวช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วน้องเลี้ยงยากไหมคะ
ถ้าถามแพทแพทว่ายาก
อืมอืม
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะ
อืม
ใหม่อยู่
ยังมือใหม่แล้วก็ยังไม่ไม่สามารถจูนกับลูกได้
อืม
ครบถ้วนอะไรเงี้ยบางทีร้องทำไมอ่ะ
ค่ะ
ก็อิ่มแล้ว
ก็ให้นมแล้ว
เออ
แพมเพิร์สก็เปลี่ยนแล้ว
อืมเลอะแล้วเออ
ก็จับเลอแล้ว ก็ไกวแล้ว
เออ
ก็คุยกันแล้วทำไมหนูไม่หยุดร้องแล้วหนูจะเอาอะไร
อืม
เออ
แล้วเนี่ยมันกี่โมงทำไมหนูไม่รู้จักนอนแล้วแล้วแม่จะนอนตอนไหนเราไม่รู้ลูกเราเข้าใจเปล่าแต่แพทเข้าใจว่าเขาต้องเข้าใจสิหรือบางทีเราไม่ออกเสียงเราใช้สัมผัสทางจิต
อืม โอ้ย
เราจะ หนูช่วยนอนได้ไหมคะ
แม่จะหลับในอยู่แล้วคราวนี้ขอคุยถึงบทบาทของความเป็นแม่ของตัวเองบ้างเป็นยังไงกับการเป็นแม่แล้ว
ด้วยความที่เราก็วัยยังวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยพอเรามีคนแรกเราก็คุยกับสามีว่าต้องลองดูก่อนว่าสนุกไหม
อืม
คือถ้ามีคนแรกแล้วมันสนุกก็อาจจะค่อยว่ากันซึ่งตอนเนี้ยเราสองคนยังสับผงกกันอยู่เลยเรายังรู้สึกแบบมันเหนื่อยมาก
อืม
อาจจะต้องรอให้น้องออกไปไหนกับเราได้ก่อนหรืออะไรเงี้ยคุณพ่อเขาอาจจะรู้สึกสนุกขึ้นตอนท้องเนี่ยแพทก็ยังทำงาน
ค่ะ
ทำจนวันสุดท้ายเลยค่ะพี่แหม่ม
เออ
ทำวันที่สิบสอง สิบสามก็แต่งหน้าไปผ่าคลอด
แต่งหน้าด้วยอ่ะเอาสิ
แต่แต่นั้นก็ยังมีใจแต่งหน้าอยู่นะยังมีเวลานะ
ที่สุดแล้วของความเป็นแม่ฉันต้องถ่ายรูปกับลูกและสามีก็นัดวันดูฤกษ์ดูชัยก็ส่งวันเดือนปีเกิดของเรากับสามีไป
เออ อืม อืม
ค่ะ
เออเลิศ
ก็ส่งไปให้ซินแสดูเขาก็กำหนดวันและเวลามาให้หวังว่าลูกเกิดมาแล้วผัวกับเมียต้องรวยอะไรอย่างนี้แล้วก็โทรนัดคุณหมอตามเวลาพอได้ปุ๊บคุณหมอบอกต้องเตรียมตัวคลอดห้าชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ก็แปลว่าเราต้องออกจากบ้านแต่ตีห้าเพื่อไปถึงหกโมงแล้วคลอดสิบเอ็ดโมง
ค่ะ
อืม
อย่างแรกที่คิดได้คือสระผม
อ่าเราต้อง
อ่า
เพราะเราจะไม่ได้สระผม
สะอาด
อ่า
หลาย
สี่
อีกหลาย
วัน
ถึงห้าวันแล้วสระผมได้ผมให้สวยเลย
วัน
อืม
มัดจุกเบาๆ
โอ้มาจุกด้วย
นาง create นางคิดทรงผมด้วยอืม
มัดจุก พี่เอ็ด มัดจุกแล้วก็เตรียมที่คาดผมโบอันนึงไว้เผื่อมีใครมาเยี่ยมเราไม่ได้สระผมเราก็ได้คาดไป
โอ
เอาไว้เอาสว้ย
ยตายแล้วคิดละเอียดเออ
นางเอกนางเอก
ใช่ไหมพอเช้าขึ้นมาเราก็จะได้แค่
เออ
ล้างหน้าอย่างเดียวไม่ต้องอาบน้ำล้างไม่ต้องสระผม
ไม่ต้องยุ่งแล้วไม่ต้องยุ่ง
ต้อง
แล้วก็มีความฉ่ำวาวของหน้านิดหน่อย
ฉ่ำเบาของหน้า
ใช่เพราะว่าเราไปคลอดแบบว่าเฮ้ยจะดูหน้าโทรมไม่ได้
Healthy ต้องดู healthy หน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
ไอ้ที่เราแต่งไปซีดหมดเลย
อืม
กลัว พอไปอยู่ดีๆก็แก้ผ้า ก็มีผ้าอะไรมาปิดปุ๊บ ข้างหนึ่งก็เป็นน้ำเกลืออีกข้างหนึ่งก็วัดความดัน
ค่ะ
แปลว่าเราอยู่อย่างนี้ตลอดเลย
เออ
ไม่โอเค แล้วห้องก็เย็นมาก เย็นแบบก็ถามพยาบาล เปิดแอร์เหรอคะ คือจะให้เขาปิดแอร์
อืม
เขาบอกไม่ได้เปิด มันเป็นห้องปลอดเชื้อ มันจะมีอากาศมันจะเย็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยบล็อกหลัง แล้วมันก็จะไม่รู้สึกครึ่งล่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสามีก็เข้าใจเหตุการณ์ บอกเราว่าแป๊บเดียวเหมือนถอนฟัน ซึ่งเราหันไปบอกสามีว่า
อืม
อย่ายกตัวอย่างอย่างนี้ เพราะการถอนฟันเป็นสิ่งที่ฉันกลัวที่สุด ในระหว่างที่เรากำลังฟังเขาคุย หมอก็บอกว่าเดี๋ยวจุกหน่อยนะ
เออเออเออ
คือน้องตัวใหญ่อะค่ะ แล้วเขาก็ดันฮืดแล้วมันจุกจริงๆอะค่ะ
อืมอืม
ดันถุงน้ำคร่ำออก แล้วแป๊บเดียวก็ได้ยินเสียงลูก โอ้น้ำตาร่วงเลย
อืม
เราแบบกลัวมาก กลัวจะมีคนเอาลูกสลับลูก
เหมือนฉันเป๊ะ
อ่ะดูหนังเยอะอีกละ
ก่อนไปโรงพยาบาลที่รักเขาผ่าเสร็จลูกออกมาปุ๊บที่รักไม่ต้องสนใจว่าเขาจะเย็บแผลเขาเลย
ไม่ต้องดูเรา ไปทางนู้นเลย
ตามลูกไปเลยนะ เดี๋ยวมีคนเอาลูกเราไป
เหมือนกันเลย
แล้วสามีก็หันแพทเล่นละครมากไปเปล่า บอกไม่แล้วก็ให้สามีตามไป
คิดเยอะ
แล้วก็พอเขาล้างตัวน้องเสร็จก็เอามาถ่ายรูป
อืม
แล้วภาพของเราคือด้วยความที่มันเป็นมุมสูงอะ เราก็แบบเราไม่เห็นหน้าลูกสักที
อืม
แต่จำได้วินาทีที่ได้ยินเสียงน้อง แพทหันไปถามเลย ลูกเรามีผมไหม สามีบอกมีผมแล้วว้าว
สบายใจ
สบายใจแล้ว ที่แบบเราเห็นหลานเรามาตลอดแล้ว
อืม
ผมเขาหลอมแหลมกันทุกคนแล้วมันไม่โอเคอะ แล้วเราก็กลัวลูกเราจะเป็นหนึ่งในนั้น
เออแต่ก็ฟังดู happy family นะแล้วทำไมถึงแยกกันกับคุณเบนซ์นะคะ
โอ้โอมันเกิดอะไรขึ้นช่วงหน้าค่ะกลับมาเจาะลึกเรื่องนี้รวมทั้งเคล็ดลับสายสตรองของแพท ณปภาค่ะ
สังเกตไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะมีมหาวิทยาลัยที่ไหนพื้นที่โดยรอบเนี่ยก็จะได้รับการพัฒนาแล้วก็เจริญเติบโตตามไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น community mall ขนาดเล็กนะคะร้านสะดวกซื้อร้านอาหารร้านกาแฟธนาคารอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียมเรียกได้ว่าเป็นเมืองมหาวิทยาลัยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่เลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่กำลังดูคอนโดมิเนียมที่ใกล้สถานศึกษานะคะ พลาดไม่ได้เลยกับ Queen's Tips Beautiful Living by แสนสิริค่ะ ปัจจุบันคอนโดมิเนียมเข้ามาเพื่อรองรับความต้องการในการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ของนักศึกษา เจ้าหน้าที่ และอาจารย์ของมหาวิทยาลัย ที่จะได้ไม่ต้องขับฝ่ารถติดมาเรียนหรือมาทำงาน ช่วยให้มีเวลาในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นกำลังเป็นที่นิยมโดยเฉพาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของนักศึกษายุคใหม่ทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องพิถีพิถันกับการเลือกคอนโดมิเนียมมากยิ่งขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อเวลาลูกอยู่ไกลบ้าน เขาจะได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยและสะดวกสบาย
ปัจจัยที่ควรให้ความสำคัญอันดับแรก คือการเลือกผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงค่ะ เพราะแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักจะให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยในการอยู่อาศัยมาเป็นอันดับต้นๆ และเพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของนักศึกษา อย่ามองข้ามเรื่องดีไซน์ของคอนโดมิเนียมนะคะ ต้องมีการออกแบบที่สวยงาม และมีฟังก์ชันภายในห้องที่สามารถตอบรับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้อย่างแท้จริง
พื้นที่ส่วนกลางก็สำคัญนะคะ เพื่อที่ผู้อยู่อาศัยจะได้มีสถานที่ไว้ออกกำลังกายและสันทนาการ ไม่ว่าจะเป็น co-working space สำหรับนั่งทำงาน สระว่ายน้ำ ฟิตเนส และสวนส่วนกลางสำหรับกิจกรรม outdoor ยิ่งถ้ามีรถตู้รับส่งไปที่มหาวิทยาลัยด้วย ก็เรียกว่าครบสมบูรณ์แบบเลยล่ะค่ะ
สนับสนุนโดยบ้าน คอนโด ทาวน์เฮาส์ จากแสนสิริ ธนาคารไทยพาณิชย์
แพทย์บอกว่าอยากส่งคืนโรงพยาบาลหรือไม่ก็
โอ้ย
กลับไปอยู่ที่เดิมไหมคะลูก
กลับไปในท้องใหม่
พี่ พี่เลี้ยงที่ดูแม่อยู่ประจำด้านมาท้องพร้อมแพท
อ๋อ
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN ครีมย้อมผมออดาส
น้องเรซซิ่งนี่ยังเล็กๆอยู่เลย แล้วทำไมถึงแยกกับคุณเบนซ์ล่ะคะ
ที่แยกเนี่ยมันจำเป็นค่ะเพราะเกรงใจสามี
อืม
เป็นคนสวยไงทั้งหน้าตาและจิตใจ เราอะรู้สึกว่าเลี้ยงลูกมันเหนื่อยแล้วมันไปเกรงใจสามีว่าเรากลัวเขาเหนื่อย
อ้าว
อยากให้เขานอนแบบเต็มที่
แต่เราอะต่างหากที่อดนอนนะ
ได้โอเคอะไรอย่างเงี้
ผู้หญิงเป็น
เออ
ย
อย่างนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
พอร้องปุ๊บเขาก็จะนอนไม่พอใช่ไหมคะเขาก็จะสะดุ้งตื่นพร้อมเราเราก็เลยเลือกที่จะแยกห้องนอนก็คือพอน้องร้องปุ๊บอะแพทก็จะอุ้มน้องไปเลี้ยงอีกห้องนึงเลย
อื ม ค่ะ
แล้วน้องอยากร้องเท่าไหร่ร้องเลยเราโอเคเราอดนอนไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวให้เขาไปแทน
อืมอืม
อ่า
ตอนเช้าหรืออะไรก็ได้แล้วเดี๋ยวตอนนั้นเราไปนอน
save พลังงานไป
เออ
แต่ตอนหลังๆเนี่ยเขาอาจจะมีความคิดก็จะถามว่าให้ช่วยอะไรไหมให้ช่วยอะไร
โอ้
น่ารัก
ไหม
น่ารักเนอะเออ
เนาะ
ใช่ค่ะสิ่งที่พี่เบนจะช่วยก็คือเช้า สิบโมง สิบเอ็ดโมงเขาต้องตื่นพร้อมแพทเพื่ออาบน้ำลูกพร้อมกันคือต้องบอกว่าเรซซิ่งแรงเยอะมากแล้วตอนนี้สี่โลเจ็ด
โอ
สี่โลแปดอะค่ะ
้
แล้วอ่างที่แพทซื้อมันเล็กไปแล้วอะคือเวลาเราจับเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาถีบอ่าง
ตัวเขาลื่นเออใช่
เขาจะอย่างเงี้ย แล้วหัวเขาจะกระแทกกับอ่างพอกระแทกปุ๊บก็ร้องแพทก็ไม่เข้าใจแล้วจะถีบทำไม
คุณคะคุณคะเขาไม่รู้เรื่องเขายังไม่รู้เรื่อง
ก็เลยจะต้องแบบก็เลยต้องบอกสามีว่าแพทอาบน้ำลูกคนเดียวไม่โอเคละเขาก็เลยต้อง
กัน
อุ้มอุ้มแล้วแพทก็ถูสบู่ถูอะไรอะไรเงี้ยช่วยกัน
ดีจังเลยอ่ะถึงขนาดมี moment ว่าแพทบอกว่าอยากส่งคืนโรงพยาบาลหรือไม่ก็
โอ้ย
กลับไปอยู่ที่เดิมไหมคะลูก
กลับไปในท้องใหม่
มี คือตอนที่อยู่โรงพยาบาลอะเราเหมือนเรามีคนช่วยเรามีพี่เลี้ยงคือพอโรงพยาบาลอะเหมือนเราสามารถกดปุ่มได้ตลอดเวลาจริงๆปุ่มสีแดงแพทจะแบบจะอยู่ข้างตัวแพทเลยอะ
เออ อืมอืม
พอลองปุ๊บ เออน้องๆค่ะคุณแพทพักผ่อนเดี๋ยวเราเอาน้องไปก่อนอะไรอย่างงี้
อืมอืม
ตอนนี้อ๋อแพทนอนเต็มที่เราก็จะแบบเอาน้องมาได้ค่ะ <laughs> แล้วเขาก็จะเอาน้องมาอะไรอย่างเงี้ย
อยู่โรงพยาบาลกี่วันนะ
เออ
แพทอยู่ห้าวันแต่ตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะพยายามให้เราเลี้ยงเองเราจะได้ชิน
อืม
เวลาน้องตื่นน้องอะไรไม่ใช่กลับไปแล้วเราแบบแบงค์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีปุ่มแดงแล้วนะที่บ้าน
แล้วที่บ้านมันไม่มีปุ่มแดง
ไม่มี
คือตลอดเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่เลี้ยงลูกนี่คือไม่ออกจากบ้านเลย
ไม่ค่ะเราพาลูกออกไปไม่ได้อยู่แล้วหนึ่งเดือนแล้วเราก็ไม่มีพี่เลี้ยงที่จะฝากแล้วสามีก็ยังใหม่มาก
อืม ค่ะ
กับเด็กหนึ่งเดือน
อืม
เราก็เลยต้องอยู่หนึ่งเดือนแบบนั้นนะคะซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แม่ทำได้ยังไงที่จะเดินวนอยู่แต่ในห้องให้นมนอนกับลูกแล้วก็ทำวนอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
สามสิบวันเราก็จะรอแต่ว่าจะมีใครมาเยี่ยมเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อๆนอกจากที่จะต้องดูแลน้องเรซซิ่งแล้วเนี่ยน้องแพทยังจะต้องดูแลคุณแม่ดูแลพี่สาวอีก
ใช่
จัดสรรเวลายังไงล่ะคะ
ค่ะ จริงๆในช่วงหนึ่งเดือนที่บอกไม่ออกเลยเนี่ยมันก็จะมีออกบ้างแต่ออกก็คือจากบ้านสามีไปบ้านตัวเองอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเนี่ยเครียดตรงที่ว่าเอ๊ะเรามีน้องเนี่ยเราจะทำยังไงที่เราจะต้องแบ่งเวลาให้ได้
ค่ะ อืม อืม
คือไงแพทก็ทิ้งที่นู่นไม่ได้แน่ๆ
อืม
แต่ที่บ้านน่ะคือแพทมีคนดูแลอยู่แล้วน้องสาวคนโตแพทก็ดู
ค่ะ อืม
แต่ที่มันเครียดคือตรงที่ว่าพี่เลี้ยงที่ดูแม่อยู่ประจำด้านมาท้องพร้อมแพท
อ๋อ
พอดีเลยคลอดก่อนแพทอาทิตย์หนึ่งแล้วพอเขาคลอดเขาก็ลาคลอดสามเดือน
ค่ะ
มันพอดีมากไงคะ
เป๊ะเลยเออ
เป๊ะเลยแล้วเราก็มาคลอดหลังจากเขาก็เลยก็ตัดสินใจว่าหนึ่งเดือนเราเราจะอยู่แต่อย่างนี้ไม่ได้
อืม
ก็จะมีจัดสรรเวลาว่าโทรหาพี่สะใภ้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าช่วยมาดูน้องครึ่งวันได้ไหมแล้วเราก็แวบมาบ้านอาบน้ำป้อนข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วก็
ฝากไว้
กลับมาดูลูก
โอ้โหแพทเอ้ย
ใช่
อื
สุดๆจริงๆ
มแล้วดูแลทุกคนอย่างนี้นะคะทำทุกอย่างขนาดนี้นี่เอาพลังมาจากไหนคะ
จริงๆมันเป็นเพราะความรักแหละค่ะแพทรักครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยเป็นพื้นฐานของแพทเองอยู่แล้วแล้วเวลาเรากลับบ้านเนี่ยเราจะได้เห็นแม่กินอิ่มนอนหลับ
อืม
ได้เห็นเขายิ้มเขาหัวเราะเราก็จะว่าโอ้ยเขายังมีแรงที่จะอยู่กับเราไปอีกนานได้เห็นพี่ได้เห็นน้องๆอะไรเงี้ยก็เป็นพลังที่ทำให้เราอยากไปดูแลเขาเอง
อืม อืม
ส่วนลูกเนี่ยมันเป็นของใหม่ในชีวิตอะค่ะแล้วพอเราได้มีแล้วว่าโอ๊ยความรักลูกมันเป็นอย่างนี้หรอการที่ได้อุ้มเขาเวลาเขาร้องเราตีเขาไม่ได้เนี่ยกลับกลายเป็นเอ็นดูเขาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
บอกจะทิ้งลงถังขยะห้ารอบแล้วก็ไม่เคยทิ้งเลยสักรอบ แล้วยิ่งอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้แบบมีพลังที่จะแบบทั้งดูคุณแม่พี่คนในครอบครัวแล้วก็ลูก
เออก็จริง
มีภาระเยอะมากขนาดนี้เลยต้องรับงานแม้กระทั่ง
รับทุกงานค่ะ
ตอนท้อง
โธ่เอ็นดูนะ
ใช่
ชีก็ยังทำงานจนถึงวันสุดท้ายก่อนคลอด
ใช่ สิบสองอ่ะแพทยังอัดรายการอยู่เลย
เหรอ โอ้ แล้วสิบสามไปคลอด
ไปคลอด
คุณเก่งมาก
อืมนะ
สามีก็ถามว่าจะหยุดไหมแพทบอกหยุดอะไรไม่หยุดก็ไม่ได้เป็นอะไรอะแพทรู้สึกแบบ
อืม ก็แค่ท้องใหญ่เท่านั้น
ป่วย
ใช่
เอง
เออ
ก็แค่ท้องใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ยังเดินเหินได้
สบายมากก็
โอ้ชีแข็งแรงนะ
ใช่
อืม
เป็นคุณแม่ที่รักสวยรักงาม
อืม
ต้องแต่งหน้าสวยบำรุงหน้าอย่างดี
จนสามีถามว่าทำไปทำไม
สามีบอกคุณไม่โอเคนะ
สนับสนุนโดยเซรั่มดรจิว
แต่ว่าน้องแพทนี่ลดน้ำหนักหลังคลอดเร็วมาก พี่มีภาพให้ชม อันนี้นะคะ เป็นภาพตอนท้องแล้ว
สี่เดือนกว่าจะห้าแล้วมั้งคะอันเนี้ย
สี่เดือนกว่าจะห้า
โอ้ตายแล้วเหมือนปกติเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ดูไม่ออกเลยอ่ะ
อ่ะคุณดูต่อไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้คือ
อันนี้น่าจะหกกว่าเจ็ดแล้วค่ะ
โอ้โห
หกเจ็ดเดือนเรายังดูแทบไม่รู้ คือ
แค่ตรงท้อง
โตแต่ท้องอ่ะ
อันนี้
อัน
เอออันนี้น่าร
ก็ท้องใหญ่ขึ้นมาแล้ว
นี้เจ็ด
ัก
แต่แขนขาก็เล็กเหมือนเดิมเลยอะ
แปด ประมาณนี้ค่ะจะอยู่ในช่วงเจ็ดแปดเนี่ยจะจะใหญ่แต่ท้องและอันเนี้ย
ดูสิเข้าไปอยู่ที่ลูกหมดจริงๆเพราะว่าลูกออกมากี่น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ สามจุดหกหกห้าค่ะ
โอ้โหนี่ไง
แล้วดูสิคะเมื่อคลอดออกมาแล้วกี่วันนะเนี่ย
อันนี้ครบเดือนหนึ่งค่ะ
นี่คือคลอดแล้วเหรอคะ
ครบหนึ่งเดือนโอ้โห
ไม่มีหน้าท้องเลยอ่ะ
หนึ่งเดือนค่ะ
ไม่เหลืออะไรเลยทุกอย่างยุบฟุบกลับไปอย่างกับเล่นมายากล เป็นเพราะว่าเราให้นมเองหรือว่าอะไรคะ
เร็วมาก
นี่แหละค่ะผลของการเลี้ยงลูกเองให้นมเองมันก็จะลงเร็ว
ลงเลยเนาะ ลงเร็ว
หายไปทันทีสิบกิโลกรัม
ไม่ต้องมองมาทางนี้ด้วย
เก่งมากเลย
เร็วมากสิบโล
คุณแม่หลังคลอดนะคะ อย่าขี้เกียจค่ะ ทำอย่างแพทนะคะ
ใช่
ดูคนนี้ คนนี้ก็ใช่ย่อยอ่ะ
ว้ายตายแล้วคุณคะ
ไหนดู
นี่ไม่ใช่แพทนี่คะ
นี่ค่ะน้องสาวของดิฉัน
อันนี้อันนี้ท้องไหนเนี่ย
ท้องสอง
อ๋อ
สวยอ่ะ
นี่ก็คือประมาณเท่าไหร่ห้าหกเดือนแต่แขนนี่นำแพทไปสองเท่า
ไม่แต่คุณก็ยังโอเคเป็นคุณแม่วัยรุ่น
ท้องสองท้องสอง
ท้อง
นะ
โอ้ยสวยอ่ะ
ดิฉันหน้าใหญ่
ฉันชอบจังเลยดูแล้วอ๋อเออคุณปิ่นนี่ท้องใครคะ
อันนี้ท้องคนไหนอ่ะ
อันนี้ท้องสองเจ้าขุนค่ะ
นี่แต่ว่าไปแล้วนะน้องแพทเนี่ยนะคะนอกจากจะเป็นคุณแม่สายสตรองแล้วเนี่ยนะยังเป็นคุณแม่ที่รักสวยรักงามต้องแต่งหน้าสวยต้องดูแลหน้าต้องบำรุงผิวบำรุงหน้าอย่างดี
สุด
จนสามีถามว่าทำไปทำไม
สามีบอกคุณไม่โอเคนะผมนึกว่าคุณจะออกงานทั้งวัน
จริงๆเหมือนแค่แพทกลับบ้านแม่ทำไมต้องแต่งเต็มขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมอืม
แพทก็บอกทำไมอ่ะ
ก็อยากสวยชอบเออ
ก็อยากสวยอ่ะ หลังคลอดปุ๊บก็แต่งคราวนี้แต่งอยู่บ้านจริงๆ
อืม
แต่งหน้าเลี้ยงลูกเดินวนอยู่ในบ้านจริงๆ
อ๋อ
ในความรู้สึกแพทอะแพทรู้สึกว่าเขาเห็นแพทตอนแบบไม่แต่งเลี้ยงลูกตอนกลางคืนอะมันก็แย่อยู่แล้วเป็นภาพที่แล้วแบบ
อืม
ไม่เจริญหูเจริญตา
อ่ะพอมาตอนกลางวันยังต้องเห็นภาพนั้นอีกเหรอใส่เสื้อตัวเดิมกับกางเกงนอนตัวเดิมอีกเหรอแพทไม่โอเคอะแพทเลยรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ต้องมีแป้งแก้มแดงหน่อยเวลาเขาตื่นมาสมมติเขาตื่นมาปุ๊บ
อืมอืมอืม ใช่
สดใสได้เห็น
เออ
น่ารักดีจังขนาดลูกหลับปุ๊บรีบ
อะไรที่มันสดใส
อืม
ทาครีม
ใช
ใช่นี่ไม่ใช่แค่แต่งหน้านะอยู่เฉยๆบำรุงหน้ามีหน้าผิว่ถึงดีดีขนาดเนี้ย
่ ใช คนท้องเนี่ยจะมีปัญหาโดยเฉพาะท้องลูกผู้ชาย
ค่ะ
ทุกคนจะบอกเลยว่าแม่จะโทรมแม่จะไม่โอเคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่แพทไม่เป็นเลยอ่ะพอแพทเริ่มดูแลตั้งแต่รู้ว่าท้องปุ๊บแพทเอาเลยแพทกลัวมาก
จริง
ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าคุณหน้าคุณตามากดรจิวนี่แหมไม่อยากจะพูดว่าเลิศ
ที่ท้องใช่ค่ะ คือเป็นเซรั่มน้ำนมซึมเร็วแห้งเร็วอะไรอย่างเงี้ยพอเรามีลูกอ่ะเราเลยรู้เลยว่าไอ้อย่างเงี้ยมันดีนะเพราะเราไม่มีเวลาที่มาแบบ
ประทินผิวนู่นนี่เออ
รอ รอแห้งคือลูกเราร้องได้ตลอดเวลาเราไม่สามารถกำหนดได้ว่า
อืม เราต้อง standby ตลอดถูกไหมเออ
เราต้อง standby ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้แพทอาบน้ำเร็วกว่าเดิมอีกแล้วทุกอย่างต้องทำเร็วมากแล้วตัวนี้พอทาแล้วมันซึมเลยแพทสามารถที่แบบพึบแล้วแบบพร้อมเลยลูกแม่
อืม นี่
แม่อยู่ตรงนี้แล้ว แม่พร้อมหนูร้องได้ตลอดเลยลูกแม่โอเคแล้ว
น้องแพทเป็นคนที่รีวิวอะไรแล้วก็น่าใช้ไหนลองรีวิวสดๆให้เราดูหน่อยได้ไหมคะ
คือจริงๆอ่ะของมันต้องดีก่อนอันดับแรกเราถึงจะกล้ารีวิว
อ่า
มันมั่นใจอะเนาะ
อะไรเงี้ย ดูค่ะง่ายๆคือเนื้อครีมเขาเนี่ยจะเป็นเซรั่มน้ำนมเข้มข้นใช่ไหมคะทาไปที่หน้าอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะซึมเข้าไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
พอซึมเสร็จแล้วก็ไปใช้ชีวิตต่อใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนแต่กลางวันเนี่ยหลายๆคนบอกอุ้ยใช้แล้วแล้วทำไมไม่เห็นขาวเลยอ้าวก็ทาครีมกันแดดด้วยสิคะ
อืม เออ
เซรั่มน้ำนมค่ะไม่ได้ผสมกันแดดค่ะหนู
ถูกถูกถูกเออ
ก็ถ้าใครนะคะอยากจะดูรีวิวหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของดรจิวเนี่ยว่าเป็นยังไงรีวิวมีใครใช้แล้วบอกดีบ้างเนี่ยนะคะก็เข้าไปได้เลยไม่ว่าจะเป็น search ใน Google หรือว่าใน Facebook ก็ได้นะคะแค่พิมพ์ตัว D ตัว R แล้วก็จุดแล้วก็ตัว J ตัว I แล้วก็ตัว L สองตัวค่ะแค่นั้นเองคุณก็จะได้เห็นข้อมูลของเราทั้งหมดเลยนะคะรวมถึงฝากแคมเปญดีๆด้วยค่ะใช้ดีบอกต่อคนที่รักกับดรจิวค่ะ
วันนี้มารายการของเราช่วย
อืม
ค่ะ
รีวิว The Queen ราชินีโต๊ะกลมให้หน่อยได้ไหมคะ
สำหรับรายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมโอ้ใหญ่พูดเลยค่ะพิธีกรเนี่ยสวยมากนะคะทั้งสี่คนพิธีกรสวยมากยังไม่พอแขกรับเชิญสวยกว่า ใช่แล้วถ้าอยากจะรู้นะคะว่าสวยขนาดไหนแซ่บขนาดไหนต้องติดตามในรายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมค่ะทุกวันเสาร์นะคะเวลา เจ็ดโมงห้าสิบนาที
ค่ะ
ทางช่องสามนี้แหละค่ะ
ค่ะ เห็นไหมน่าดูจริงๆ
รีวิวดีดี
แล้วดูมาดีไหม
ด้วย เออ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องแพทณปภามากๆเลยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะ จากดิษยาแล้วก็ Exhibit ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พบกับพวกเรานะคะ The Queen ราชินีโต๊ะกลมได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีทางช่อง สาม แห่งนี้ วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ